จงให้คุณค่ากับคนที่เขาเลี้ยงดูนะไม่ใช่ให้กำเนิดพ่อแม่พี่ก็เคลียร์ตัวเองชัดเหมือนกันป๋ากับแม่ให้กำเนิดเน็กนะแต่ เน็กจำเอาไว้นะคุณค่าจริงๆคือการเลี้ยงดูอบรมคือการดูแล
ดู ค่ะ
พ่อพี่พูดเลยนะว่าคนเราผู้ชายผู้หญิงเอากันแล้วเกิดมันเด็กคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ทุกคนนะที่ตั้งใจว่าการเอากันนั้นเพื่อจะผลิตคนน่ะบางคนเอากันสนุกสนุกเท่านั้นเองผลลัพธ์คือได้คนคนหนึ่งมานะเพราะฉะนั้นเวลามีใครมาลำเลิบบุญคุณของการเป็นผู้ให้กำเนิดอย่าเพิ่งเชื่อนะไม่รู้ว่าเซ็กครั้งนั้นที่ปฏิสนธิออกมาเป็นเน็กน่ะมันคือเซ็กที่ตั้งใจหรือเปล่าหรือแค่พลาดหรือแค่อะไรพ่อพี่พูดอย่างนี้กับพี่เลยคนเลี้ยงดูอุ้มชูอาบน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวล้างตูดไปส่งโรงเรียนหาเงินมาเลี้ยงพวกมึงโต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 สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นบุญคุณการให้กำเนิดเป็นเรื่องที่โอเคตอบแทนกันพอสม
ค่ะ ค่ะ